เรียบร้อยเนาะ เนี่ย นี่แหละครับเนื้อกบเราสุกแล้ว เดี๋ยวจารย์สุขจะหยอดน้ำ ล้างครกเลย ใส่ไปเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะมันมันเมื่อนี้นะครับจารย์สุขมีเมนูจะอ่อมกบเนาะนี่ครับ อ่อมมี ข่าอ่อนเนาะ ผักไซ ใบชาพูอะไรกับ เขือพวงหรือมะแขวนผงนะครับผม ไปเดี๋ยวขออนุญาตสับก่อนนะครับผม เดี๋ยวจารย์สุขสับก่อนเดี๋ยวมารับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมจารย์สุขสับไปเรียบร้อยแล้วเนาะ กบเนาะกระไคร้ใบมะกรูดลูกโดดนะจารย์สุขจะ ปรุงเธอเดียวเลยครับผมเดี๋ยวก็มา รวนอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่เอา รสดี อ่อมกบครับอ่อมกบนี่พี่น้อง
มีผักนานาชนิด
อ่อมกบนะครับผม ใส่รส ชูรสรสดีนี่ครับ อ้าว ชูรสครับผม ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับ น้ำปลาร้า นะครับ ปึ๊บ อ่ะลองเบิ่งกันหนึ่งครับ แล้วก็นี่ครับผม เครื่องเคียง เครื่องแกง เดี๋ยว น้ำล้างครกไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเติมทีหลังครับผม นะ เอาไว้ในก็ได้ ไปเดี๋ยวเราไปใส่เตาเดี๋ยวไปรวนก่อน นะครับ เดี๋ยวเอาน้ำล้างครกไปด้วยนะครับ นี่ ที่บัญชาการจันทร์ น้ำอีกหน่อย เร่งไฟเร่งไฟ อ่าเร่งไฟเร่งไฟ ไฟ นี่นะครับผม อ๋อเดี๋ยวให้ ไฟมันร้อนสักหน่อยนะครับผมเดี๋ยวไปดูรับชมด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับผมกำลังเดือดเนาะ นะครับผม คนก่อนพี่น้อง เรามาลวนให้ กบเราสุกก่อน โอ้ย ไข่ทวนๆเลยครับผม แซ่บๆกับจานสุกนะครับมาเนี่ย อืม วนให้มัน สุกๆก่อนครับผม เดี๋ยวค่อย มาหยอดน้ำอีกทีหนึ่งเนาะ โอ้ฝนก็จะจะมาครับผม ฝนก็จะลงเม็ด เอา เดี๋ยวจารย์สุขจะใส่มะแขวนขมก่อนเนาะ ปึ๊บนี่เนาะ ผักของเราแล้วก็ ยอดข่าอ่อน นะครับผม ยอดข่าอ่อนอุ้ย ใส่ข่าที่ ไปหั่นไว้นี่เนาะ ยอดข่าอ่อน นี่ครับผม ผักที่มันสุกยากครับ โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดเลย เนาะ ข่าอ่อนกับมะแขวนขม ใส่ไปก่อนเดี๋ยวสักพักเนาะเดี๋ยวค่อยใส่ผักลงไปอีกทีหนึ่งโอเคครับ ใส่ผักก่อน น้อง มามาพี่แรมยกยกมาเลย
เออ
นี่ เฟิร์บโอ้ นี่ผักเราเยอะแยะเลย หวาดลงเลยครับผม
ไปก็ไผส่งให้ย่าผู้เดียว
มีทั้งผักไซผักชาพูเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้เป็นตาแสบว่ะ นี่ โอ้ อืมฝนตกเลยเก็บเตาก่อนก็ได้
ไปมอนนอนบ่
อืม อืม โอ้ เห็นน้ำพอเอาเจาะเลยนี่ครับผม อืม น้ำพอเอาเจาะกำลังแซ่บ
บ่ได้ปลาหลายบ่ปลาขึ้นบ่
นี่ เนาะนี่
เออ เออ
อืม
เออ
นี่โอ้อายทนทน
บ่ไปหาฝนตกเนาะพวก
สุดยอดเลย โอ้ย นี่ใส่ผักใส่น้ำ
เออ
เดี๋ยวซิมน้ำก่อน
นางงามกู
อืม สุดยอดสุดยอด สับเสร็จเรียบร้อยมามามากินเลยพี่น้อง ตักเลย อ่อมกบนาเนาะพี่น้องซื้อตลาดลาวมาเช่า อืม สุดยอดแล้ว กินสองคนมาเลย ทอดปลาก็มีนะครับผมอืม อืม อืม แซ่บ แข่งขมลูกโดดก็มี ผักไซ ติดขมนิดๆรสชาติกลมกล่อม อืม อืม มันมีความมันของมันนะกบนา มันมีความมันเนื้อมันจะ แน่นกว่า อืม แน่นกว่านัวกว่า อืม ขาอ่อน อืม สุดยอด ลูกโดดลูกโดดอืม อืม โอเคครับผม เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้าเนาะนี่ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ